เรากำลังจะเดินทางไปยังอนุสรณ์สถานถ้ำเสรีไทย โดยใช้ถนนสาย 213 สกลนครกาฬสินธุ์มุ่งหน้าจากตัวเมืองสกลนครโดยระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตร จะเห็นป้ายบริเวณทางด้านขวามือ ทางเข้าอนุสรณ์สถานถ้ำเสรีไทย เราเข้ามาด้านในใช้ระยะทางประมาณกิโลครึ่ง ในระหว่างทางเราพบเห็นธรรมชาติที่สวยงามทั้งสองข้างทาง และมีจุดให้เราสามารถที่จะถ่ายรูปและชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามเช่นกันครับ ขับรถกันไม่นานนะครับ สักพักหนึ่งเราก็จะมาถึงบริเวณอนุสรณ์สถานถ้ำเสรีไทย โดยบริเวณตรงหน้าเราคืออนุสาวรีย์ขุนพลภูพาน เตียงสิริขันธ์ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำสำคัญของขบวนการเสรีไทย ต่อจากนั้นนะครับ เราจะพาทุกคนไปชมถ้ำเสรีไทย ที่ขบวนการเสรีไทย ได้นำยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาซุกซ่อนไว้ในบริเวณดังกล่าว จากจุดอนุสาวรีย์นายเตียงสิริขันธ์เราจะต้องเดินทางเข้าไปยังบริเวณป่า ซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างของอนุสาวรีย์นายเตียงสิริขันธ์ส่วนระยะทางนั้นประมาณ 800 เมตร จะเป็นช่องทางที่ถูกทำขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งต้องเดินเข้าไปในป่า เดี๋ยวตามกันมาเลยครับเดินกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็พักบ้างอะไรบ้างถ่ายรูปบ้างนะครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่นตลอดทางนะครับ เดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะมาถึงบริเวณลำห้วย ซึ่งมีสะพานไม้ทอดผ่าน จุดนี้เราแวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปกันต่อฮะ เพื่อนๆหลายท่านสอบถามมาว่า ถ้าเราเข้ามาแล้วไม่มีคนนำทางจะหลงป่าหรือไม่นั้น แอดมินตอบได้เลยนะครับ ไม่มีทางหลงแน่นอนเพราะเส้นทางถูกบังคับให้มายังถ้ำเสรีไทย รวมถึงมีป้ายบอก เดินมาสักพักเราก็ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับถ้ำเสรีไทยแวะมาถึงแล้วนะครับ นี่คือทางปากทางเข้าถ้ำเสรีไทย
นี่คือทางลงถ้ำเสรีไทยครับ แล้วเราลงไปกันนะ ก็จะลำบากนิดนึงนะเขาเจ้าหน้าที่ทำบันไดไว้ให้นะครับ เป็นบันไดไม้ ก็ เข้าไป ด้านล่างนะครับ เราก็จะพบ เครื่องเซ่นบูชานะฮะเอาละผมเปิดไฟก่อนเปิดแล้วฮะ นี่นะครับ จะมีเครื่องสักการะอยู่ข้างใน คือเป็นเหมือนโพรงถ้ำนะฮะ คน นี่เราอยู่ในบริเวณถ้ำแล้วนะครับ เรามีการนำพระ มาวางไว้นะฮะ คือถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่ลงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามาถึงแล้วก็อยากลงพาเพื่อนมาดูนะฮะ นี่คือผนังข้างบนของถ้ำนะครับ นี่ทางที่เราลงมาเมื่อสักครู่จะเป็นแบบนี้ฮะ โอเคครับ ก็จะเป็นโพรงเล็กๆลงไปนะฮะ ค่อยๆลงครับ
ขวามือใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าไปลึกนัก
ครับ โอ้ก็เป็นโพรงหินลงมาอย่างนี้นะฮะ จะมีน้ำหยดลงมาด้วยนะครับ ก็ยังนี่เป็นป่องข้างบนนะครับที่มีแสงสว่างส่องลงมา ครับเราลงไปฮะ โอ้ที่เป็นเหมือนห้องโถง โล่งๆเลยนะครับ อ๋อมีไฟอยู่นะฮะเขาบอกมีโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ได้ส่วนหนึ่งแค่นั้น มีน้ำหยดลงมา หาทางลงก่อน เรามีไฟเหมือนกันนะครับ ถ้าปิดไฟแล้วสถานการณ์เป็นยังไงโอ้มืดนะ เอาไฟกันดีกว่านะครับ ลงครับ ก็จะไม่แนะนำสำหรับ ประเมินตัวเองก่อนกันแล้วกันเอาอย่างนี้นะฮะมันเป็นพื้นที่ที่ อยู่ ในถ้ำนะครับ อากาศข้างในก็จะเป็นแบบอับชื้นนะฮะ นี่ก็เป็นโพรงหนึ่ง ที่มีน้ำ ไหลเซาะออกมานะฮะ เป็นทางน้ำไหลด้วย โอ้จุคนได้เยอะนะฮะถ้าเป็นพูดถึง ตรงนี้เป็นโถงถ้ำนะครับกว้างๆเลย นั่นคือทางที่เราลงมานะฮะ มันจะเดินต่อนะฮะมีทางน้ำไหลไปด้วยนะครับ เหมือนมีโซลาร์เซลล์นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ทำงานเหมือนยังไม่มืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะพิจารณาให้ติดตลอดก็จะดีนะครับ เป็นทางน้ำไหลลงมานะฮะ มีบริเวณผนังถ้ำนะครับถ้ำนี้เกิดเองเป็นแบบเขาเรียกว่าเกิดโดยธรรมชาตินะฮะทุกคน ถ้ามีน้ำไหลอย่างนี้ก็แสดงว่าปลายทางก็น่าจะมีทางที่ออกไปได้นะครับ หรืออย่างไร ผมก็เลาะลงมาเราลงมาอยู่ในโถงของถ้ำนะฮะ โอ้ถ้ำนี้ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาตินะครับ ผนังด้านบนก็เป็นหินนะฮะ ข้างในก็จะเหมือนมีหินที่ล้มลงมาเหมือนถูกเขาเรียกว่าเซาะกร่อนนะครับ อาจจะถูกน้ำเซาะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็หล่นลงมา นู่นละฮะ ทางเข้า เป็นโพรงถ้ำเข้ามา เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ครั้งภาพมันแบบ สั่นไหวบ้างนะฮะ ลงครับ ถ้าเราดับไฟจะเป็นยังไง ดับไฟลองดูพรึบ มืดครับคือเข้ามาในถ้ำเสรีไทย ถ้าใครจะเข้ามาต้องเตรียมไฟมานะฮะ นู่นแหละทางเข้ามาเมื่อกี้นี้เราจะเห็นแค่ทางเข้าแค่นั้น อันนี้ฝั่งทางเข้านะครับ เราไปกันต่อฮะ ผมกำลังดูทางว่าเราควรจะเดินทางไหน พื้นก็เป็นหินนะครับ เป็นทรายบ้างเป็นหินบ้างนะเป็นทางน้ำไหล ร่องนี้คือร่องน้ำ โอ้ตรงนี้โล่งกว้างมากเลยนะ เป็นดินดาน ไปได้ไกลนะ ตรงด้านขวาเหมือนมีแสงเข้าลอดเข้ามาตรงนี้นะฮะ มันมีช่องแสงเข้ามาตรงนี้ ก็น่าจะเป็นช่องเขาที่แยกจากกัน ทำให้เกิดการระบายอากาศดีนะฮะ แต่เวลาเดินต้องระมัดระวังนะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าระวัง ถ้าเข้ามา แต่ถ้าดูคลิปแล้วไม่มั่นใจก็ เข้ามานะครับเดินมาชมปากถ้ำมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ รองเท้าสำคัญ นี่น้ำที่ไหลมา น่าจะตันแล้วนะ อ๋อ ว่าไปไม่ได้แล้วนะ สุดแล้วน้องครับ โอ้แต่น่าจะไปได้แต่ต้อง เดินในร่องน้ำเนี่ยเราไป เลาะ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 ไปเรื่อยนะครับยังไม่ตัน เดี๋ยวเราลองดูไปได้ไหม ไปได้นะแต่ว่าต้องไป ทำไปตามร่องน้ำนี่แหละ ลุยน้ำแล้วนะครับตอนนี้ นู่น เผาก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวเข้ามานะฮะ เห็นปากถ้ำอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่นะครับ ไปได้ครับ ผมเดินในร่องน้ำเลยนะครับตอนนี้ ตรงนี้จะ ลึกนิดหนึ่ง ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร บริเวณด้านข้าง เป็นหินขาวๆนะครับ รองเท้าไฟ ซึ่งหนึ่งกายก็พลิ้วๆหน่อย เป็นเกงขาสั้นก็ได้นะครับ ผ้าหนาๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำ โอ้โห ไปได้อีกไกลเลยนะฮะ ทุกคน ผมว่า น่าจะออกไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะ นี่ อันนี้ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้ลบเหลี่ยมทำมาเรื่อยถ้ำมาเรื่อยๆนะครับ ซอกเล็กซอกน้อย เริ่มผนังถ้ำเริ่มต่ำลงแล้วนะครับผมได้ก้มตัวลง ตรงนี้ถ้าแห้งเนี่ยผมว่า ถ้าคนจะมาพักมานอนตรงนี้ ก็ได้นะ ทำไมมหัศจรรย์อย่างนี้ ผมต้องเริ่มก้มไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มก้มต่ำแล้ว เหมือนกับว่า เราจะไปไม่ได้แล้ว นะครับ จะมีแต่น้ำนะฮะที่ไปได้ คือตอนเนี้ย ก็คือ ผนังถ้ำเริ่มต่ำลงไปเรื่อยๆเหมือนคล้อยลงไปนะฮะทุกคน แล้วดูไปไม่มีอะไร แต่น้ำนะยังคงไหลไปได้เรื่อยๆนะฮะเราไม่รู้จะโผล่ที่ไหน เอาละครับเอาเป็นว่า ผมมาถ้ำเสรีไทยเรียบร้อยนะฮะไปต่อคงไม่ได้แล้ว นะ งั้นก็ ขออนุญาตเดินกลับก็แล้วกันนะครับ เรากลับทางเก่าเนี่ยแหละ เนี่ยผนังถ้ำสูงผมนั่งลงแล้วก็ติดหัวแล้วครับ คือไปไม่ได้จริงๆ สุดละ ถ้าไปก็ต้องคานไปนะฮะคานไปก็ไม่รู้ไปถึงไหน เอาแค่นี้ก่อน ต่ำเลยตรงนี้ ถือว่าสุดทางนะครับ ดูร่องน้ำ แม่น้ำใสมากเลยทุกคน เรากำลังออกนะครับ นะ ก็เหมาะนะฮะถ้าพูดถึง ขบวนการเสรีไทยนะครับ ผมว่าก็เหมาะ คืออยู่ตรงเนี้ยถ้ามองจากข้างบนเนี่ยลงมาก็จะเหมือนเป็นภูเขาธรรมดา ไม่ได้มีจุดผิดสังเกตใดๆนะครับ เอาเราออกกันต่อครับ ออกทางเดิมฮะ ก็ผมดูแล้วว่า เราไม่น่าจะเข้าไปได้ ความลึกไปเรื่อยๆ ทำก็จะลดเลี้ยวไปเรื่อยนะครับ ถ่ายมุมกว้างๆเลย ข้างในนั้นนะ ที่เราเดินออกมา มีอยู่นะโซลาร์เซลล์ ใกล้ทางออกแล้วครับทุกคน กราบขอบพระคุณบรรพชนนะครับ ที่เสียสละ ความสุขส่วนตน ในการปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ตรงนี้เป็นโถงใหญ่ จุคนได้ ต้องระบายอากาศนะ เรายังไม่เจอ สิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้เลยนะครับ เอาออกมานะฮะ ซอกนี้ไปไม่ได้ มาถึงปากถ้ำแล้ว ตรงนี้ก็มีแค่ ก็เหมือนกันจะเตี้ยไปเรื่อยๆแต่มีน้ำไหลลงมานะครับ ตรงนี้ เป็นโถงกว้างครับตรงนี้ นะครับผมจะออกเลยนะ ไปก่อน โซลาร์เซลล์อันนี้ติดอยู่นะฮะ ออกนะครับ ถ้าไม่มีไฟ ข้างในเป็นอย่างนี้มืดตึ๊บ ขาลงก็ คือหินเนี่ยก็ถูกเตรียมไว้ให้สำหรับขึ้นลงอยู่แล้วนะฮะ แต่ต้องใช้ ความระมัดระวัง โอ้โห เข้าไปแล้วครับทุกคน
ถึงที่หมายแล้วครับ